VOLK Caravelle T6 อยากให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลสบาย ลดอาการสะเทือนไปยังห้องโดยสาร ขอแนะนำชุดช่วงล่างใหม่ โช้คอัพหน้าหลัง OZY ปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับคู่กับสปริง Eibach VOLK Caravelle ไม่ว่าจะเป็น T5 T6 อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบายโช้คอัพ OZY Monotube มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มด้านหน้า 32 ระดับ และโช้คอัพหลัง OZY แบบ Monotube Sub Tank ที่มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับเช่นกัน ปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับเจ้าของรถสามารถเลือกปรับแต่งความนุ่มนวลได้แบบตามใจชอบ ติดตั้งคู่กับสปริง Eibach สปริง Eibach แบบ progressive คุณภาพเหล็กสปริงสูง ดีดตัวช้าสร้างความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร ติดตั้งคู่กับโช้คอัพ OZY แบบ monotube หน้าหลัง ที่มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ สินค้า OZY รับประกัน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลหมดรับประกันสามารถซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ได้ ท่านเจ้าของรถ VOLK Caravelle ไม่ว่าจะเป็น T5 T6 อย่าอัปเกรดช่วงล่างให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลสบายตลอดการเดินทาง ลดอาการสะเทือนเสียงดังมายังห้องโดยสารโช้คอัพ OZY มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ และระบบวาล์วออโต้คอยควบคุมให้สปริงเพิ่มแรงดีด ติดตั้งคู่กับสปริง Eibach ที่มีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้า สร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสารโช้คอัพ OZY แบบ monotube ปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ เราติดตั้งคู่กับสปริง Eibach แบบ progressive ทำให้รถ VOLK Caravelle ไม่ว่าจะเป็น T5 T6 นั่งโดยสารนุ่มนวลสบาย ลดอาการสะเทือนเสียงดังมายังห้องโดยสาร ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร เราทำการติดตั้งโช้คอัพ OZY แบบปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ คู่กับสปริง Eibach ด้านหน้ารถ VOLK Caravelle โช้คอัพ OZY แบบ monotube กระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์วออโต้คอยควบคุมให้สปริงเพิ่มแรงดีด ทันทีที่สปริงดีดตัวโช้คอัพ OZY จะเพิ่มแรงหน่วงตาม แรงหน่วง control ให้สปริงชะลอการดีดตัวช้าลงลดลง ยิ่งได้สปริง Eibach ที่ออกแบบมามีความหยุ่นตัวสูง กระจายแรงดีดได้ช้า ยิ่งสร้างความนุ่มในการนั่งโดยสาร สปริง Eibach คู่กับโช้คอัพ OZY แบบ monotube ด้านหน้ารถ VOLK Caravelle ไม่ว่าจะเป็น T5 T6 เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร ลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่ง ด้านหลังรถ VOLK Caravelle ติดตั้งโช้คอัพ OZY แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมันมาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับคู่กับสปริง Eibach แบบ progressive โช้คอัพ OZY แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน มีพื้นที่บรรจุแก๊สและน้ำมันได้เยอะ สามารถเซตค่าความนุ่มนวลหนึบนิ่ง ตามพื้นที่ของกระบอกลูกสูบ ติดตั้งคู่กับสปริง Eibach แบบ progressive สปริง Eibach มีความหยุ่นตัวสูง ดีดตัวช้า ทำให้อาการสะเทือนส่งมายังห้องโดยสารลดลง ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP จะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร สปริง Eibach สินค้านำเข้าจากเยอรมัน เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารทำให้ VOLK Caravelle ไม่ว่าจะเป็น T5 T6 นั่งโดยสารนุ่มนวลลดอาการสะเทือน เราทำการติดตั้งสปริง Eibach คู่กับโช้คอัพ OZY แบบ sub tank ที่มีปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ โช้คอัพ OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์วออโต้แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน สามารถบรรจุแก๊สและน้ำมันได้เยอะ สามารถเซตค่าความนุ่มนวลหนึบนิ่งได้ตามขนาดของพื้นที่กระบอกมาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ VOLK Caravelle ไม่ว่าเป็น T5 T6 อย่าอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบาย สปริง Eibach แบบ progressive ที่มีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้า คู่กับโช้คอัพ OZY แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารลดอาการสะเทือน ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลสบายตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง VOLK Caravelle T5 T6 อัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบาย โดยสปริง Eibach แบบ progressive ที่มีความหยุ่นตัวกระจายแรงดีดได้ช้า คู่กับโช้คอัพ OZY แบบ monotube แบบ sub tank ที่มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ ชุดช่วงล่าง OZY โช้คอัพ OZY หน้าหลังปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ ติดตั้งคู่กับสปริง Eibach แบบ progressive ทำให้ผู้โดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ผู้โดยสารเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลสบายตลอดการเดินทาง ลดอาการสะเทือนลดอาการโคลงโช้คอัพหน้า OZY ปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับคู่กับสปริง Eibach และโช้คอัพหลัง OZY แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมันมาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ สปริง Eibach คู่กับโช้คอัพ OZY แบบ monotube ที่มาพร้อมปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ ปุ่มปรับนุ่มทั้งหมด 32 ระดับ เจ้าของรถสามารถเลือกปรับแต่งความนุ่มนวลได้แบบตามใจชอบ โช้คอัพ OZY แบบ monotube คู่กับสปริง Eibach ในรถ VOLK Caravelle T5 T6 นุ่มนวลนั่งสบาย สนใจติดต่อเมิร์ด4x4 บนถนนรามอินทรา กิโลเมตรที่ 7